เอช ไอ พี ระบบรักษาความปลอดภัย ในช่วงนี้ก็มีเรื่องราวดราม่าเกิดขึ้นหลายเรื่องบนโซเชียลเน็ตเวิร์กนะคะ ก็เกิดเป็นกระแสที่มีคนพูดถึงเรื่องใดเรื่องหนึ่งอย่างมากในช่วงเวลาใดเวลาหนึ่งค่ะ การที่ผู้คนจะพูดถึงเรื่องใดมากหรือน้อย แง่บวกหรือว่าแง่ลบ อะไรที่เป็น trend ที่กำลังมาแรง ทุกวันนี้เรามีเครื่องมือที่จะตรวจสอบได้นะคะ ซึ่งการติดตามว่าคนส่วนใหญ่พูดถึงอะไรกันอยู่ สนใจอะไรกันในช่วงเวลาใดเวลาหนึ่ง เป็นประโยชน์ในแง่ของการทำการตลาดและการทำธุรกิจค่ะ ซึ่งทุกวันนี้ก็มีการให้บริการที่สามารถติดตามว่าคนพูดถึงแบรนด์ของคุณอย่างไรบนโลกออนไลน์ ทั้งแบบฟรีและไม่ฟรีนะคะ บริการฟรีก็มีให้ใช้ก็อย่างเช่นของ nectec ค่ะ ที่สามารถดูภาพรวมว่าคนส่วนใหญ่บนโซเชียลเน็ตเวิร์กเขาสนใจอะไรกัน เป็นผลงานวิจัยของคนไทยเรียกว่า s-sense หรือว่า social sensing ค่ะ เป็นระบบวิเคราะห์ความคิดเห็นของคนบนโซเชียลมีเดียว่ารู้สึกอย่างไรต่อคำคำนี้ อาจจะเป็นผลิตภัณฑ์บริการหรือว่ายี่ห้อสินค้า โดยระบบจะรวบรวมข้อความจากเว็บบอร์ด Twitter Facebook ที่เป็นสาธารณะ แล้วก็นำมาผ่านการประมวลผลค่ะ เพื่อแยกแยะ วิเคราะห์ แล้วก็แสดงผลด้วยรูปแบบที่เข้าใจง่าย โดยบริการแรกเรียกว่า s-sense Watch ค่ะ อันนี้จะแสดงสรุปภาพรวมในแต่ละเดือนว่าคนพูดถึงอะไร มีการรวบรวม ยี่สิบ คีย์เวิร์ดยอดนิยม แล้วก็ แฮชแท็ก ยอดนิยม มีกราฟบอกช่วงเวลาและความรู้สึกที่คนพูดถึงต่อข้อความดังกล่าวด้วยนะคะ ถ้าเส้นสีเขียวก็คือเชิงบวก สีแดงก็คือเชิงลบ อีกบริการหนึ่งก็คือ pop ค่ะ เป็นเว็บแอปพลิเคชันที่สามารถดูทัศนคติของคนไทยที่พูดถึงเกี่ยวกับเรื่องใดๆบน Twitter เมื่อพิมพ์คำที่เราต้องการทราบลงไป ระบบก็จะแสดงข้อความบน Twitter ที่คนพูดถึงคำนั้นๆขึ้นมาค่ะ ข้างซ้ายก็จะเป็นความเห็นเชิงบวก ด้านขวาก็จะเป็นความเห็นเชิงลบนะคะ สามารถดูย้อนหลังได้ สามสิบ วันค่ะ แต่นอกจากจะดูกระแสหรือว่า trend ที่คนกำลังสนใจจากโซเชียลเน็ตเวิร์กแล้วนะคะ เรายังสามารถดูได้จากคำค้นด้วยค่ะ เพราะว่าเวลาที่เรื่องไหนกำลังดัง คนก็มักจะเข้าไปค้นหาคำคำนั้นใน Google นั่นเองค่ะ ซึ่ง Google ก็มีบริการที่เรียกว่า Google Trend โดยเข้าไปที่ google dot co dot th slash trends เราจะสามารถติดตามดูสิ่งที่กำลังมาแรง และถูกค้นหากันมากแบบเรียลไทม์เลยค่ะ ดูได้ทั้งในไทยและทั่วโลก และสามารถนำคำมาเปรียบเทียบกันได้ด้วย เพื่อจะสำรวจดูว่าคนค้นหาหรือว่าสนใจคำไหนมากกว่ากันนะคะ ถ้าอยากดูว่าขณะนั้นๆ คนไทยค้นหาคำว่าอะไรกันอยู่ ก็ลองไปที่ google dot com slash trends slash hot trends และ slash visualize ค่ะ แล้วก็เลือกที่ประเทศไทยก็จะเห็นแบบนี้นะคะว่า ณ เวลานี้คำไหนที่กำลังถูกค้นหากันอยู่ แต่ไม่ว่ากระแสบนโลกออนไลน์จะเป็นอย่างไร เราผู้ใช้ก็ต้องมีมารยาทแล้วก็รู้จักกาลเทศะในการโพสต์เรื่องราวต่างๆ เพื่อการอยู่ร่วมกันบนโลกออนไลน์อย่างดีนะคะ